นี่เห็นไหม จะให้ดูนะ ลูกค้ายกมาถึงบ้านเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ช่างใหญ่ประกอบ ประกอบ อันนี้ของเดิมมันเป็นอลูมิเนียมนะ ปั๊มน้ำตัวนี้ อันนี้ก็มาพันใหม่เป็นทองแดง ใช้ทองแดงเยอะมาก เพราะว่าอลูมิเนียมหนึ่งขีด ใช้ทองแดงสามขีด บวกลบคูณหารเข้าไปนะคะ นี่ดูซิว่าจะสำเร็จไหมสองคน
สำเร็จ
เออหัวชนกัน เอาหัวชนกัน เอาเลย ดูดิสำเร็จใช้งานได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้คืองานด่วน ช่าง ช่างจัดให้ด่วนด่วน เพราะว่าลูกค้าไม่มีปั๊ม ปั๊มใช้ เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่มีน้ำใช้ไง ก็ต้องรีบๆ อันนี้เป็นลูกปืนก็เปลี่ยนหมดเลยนะคะ นี่ลูกปืนก็แตก ลูกปืนก็เสีย มันติด มันเป็นสนิม อันนี้ซีก็ของใหม่ เพราะลูกปืนมัน น้ำมันเข้าเนาะ มันก็แตก ติด ลูกค้าบอกว่าต้องยกไปให้โรงกลึงเอาออกให้ เพราะว่าเอาออกไม่ได้ เพราะว่าสนิมมันกิน สนิมมันกิน
เรียบร้อยพี่ข้างหน้าสามตัว
สนิมมันกิน
ข้างหลังสามตัว
เอาเอาละขอดูนะแต่ละคน
สองคน
หาค้อน หาค้อนยางก่อน หาค้อนยางมา มาตอก เห็นไหม เห็นไหม นี่ต้อง ถ้าใครจะทำนะ ก็ต้องยกมาแบบนี้นะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่เอาไม่เอาหนักไม่มีเวลา
<laughs> เอาก็ต้องมาช่วยยก
เพราะว่าอันนี้อันนี้พัดลมเราก็งานเยอะอยู่
ก็ต้องมาช่วยยกเนาะ <laughs> ช่างบอกไม่เอาแล้ว เออ อันนี้คือ
อันนี้เร่งให้เถอะ
อันนี้เร่งรีบ <laughs> งานเร่งรีบ เออ เห็นไหม เพราะพัดลมเยอะมาก มอเตอร์พัดลมเยอะมากจ้ะ ช่วงนี้เยอะจริงๆ ทำแบบไม่ทัน อ่า อันนี้เอา
ไม่ทันไงทำพัดลมก็ไม่ทันแล้ว
อ่า เห็นไหม
พัดลมเป็นเรื่องนะ
อันนี้เหมือนก็ทำสีใหม่เหรอ
ไม่ผมก็ไม่ทราบพี่เพราะมันมากับผมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันมันมาอย่างนี้แหละ
สีมันมาแบบนี้เลยเหรอ
เออมันเรียนแบบมิตซูไง
ใช่ ที่ร้านที่ผมไปซื้อลูกปืนวันนั้นก็เป็นนี่แหละมาแบบนี้แหละ
อ๋อ
มันเรียนแบบมิตซูไงปั๊มมิตซูก็เป็นเหลืองๆอย่างนี้แหละแต่ว่าปั๊มมิตซูเขาจะมีแผ่นเพจอยู่นี้อันนี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้มันเป็นของจีนใช่ไหม
ปั๊ม ของจีนเขาใช้พันอลูมิเนียมเขาเลยไม่โชว์แผ่นเพจ
อ๋อเขาเลยไม่โชว์แผ่นเพจ
เพราะโชว์กี่แอมป์มันจะแสนเท่าไหร่เขากลัวเสียหน้า
เออ อ่า อันนี้ก็ประกอบอยู่นะ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะสำเร็จ เดี๋ยวมาเสียบไฟกัน มันจะติดชึ่งไหม
เพราะว่า ไฟเราจะใช้ได้เปล่า
เออ ไฟเราจะกระชากไหมอะ
อุ้ยพี่จะว่าไปวันนั้นน่ะตู้เย็นน่ะผมลองที่บ้านผมไปอย่างดีเลยนะ
อืม
เสร็จบ้านผมติดเย็นช่ำเลยกลับไปบ้านลูกค้ามันเป็นห้องแถวพม่า
อืม
โอ้โหไปดึงกันสิบกว่าห้องพัด
อืม
ไฟไม่พอเลย
ตู้เย็นสตาร์ทไม่ออกอ่ะ
เออไฟไม่พอไฟตก
ไฟไม่พอก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
เออ
สตาร์ทต้นสตาร์ทมันหนัก
อันนี้ก็คือเอากลับไปลองบ้านลูกค้ากันแล้วกันนะ เรา
ลอง
ก็ลองก่อนพี่
เรา
ลองหน่อยนึง
เรากลัวไฟเรา
ร้อน
ขนาดเปิดแอร์สองตัวยังไม่ได้เลยบ้านนี้ เปิดแอร์สองตัวก็เรียบร้อยเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองให้ดูนะจ๊ะ